สวัสดีครับ จากร้าน T-shop Auto Car วันนี้เราอยู่กับ All New Pajero Sport สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้โช้คฝาท้ายเดิมเสียนะครับ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนชุดใหม่ เดี๋ยวเรามา test ระบบดูนะครับ อันนี้เป็นของเดิมที่ถอดออกนะครับ อันนี้ก็คือเสียแล้วนะครับ ส่วนอันนี้เป็นชุดใหม่ที่ติดตั้งเข้าไปนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ทดแทนของเดิมได้เลยนะครับ ไม่มีการดัดแปลงนะครับ เสียบปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับอันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งขวานะครับ งานตรงรุ่นสวยงามนะครับ เราลองมาเทสระบบเดิมดูนะครับ ระบบเดิมใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ รีโมทเปิดปิดได้ปกตินะครับ เปิดปิดได้ปกตินะครับ รีโมทเดิม ด้านท้ายสวิตช์เดิมใช้งานได้ปกตินะครับ สวิตช์ด้านท้ายได้ปกตินะครับ สวิตช์ด้านหน้าเปิดปิดได้ปกตินะครับ ระบบเดิมอยู่ครบนะครับ รถลูกค้าท่านใดมีอาการโช้คเสียรถหมดประกันทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ สินค้าเราทุกชุดรับประกันหนึ่งปีเต็ม วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ